มาดูกันค่ะว่าพี่กุ้งซื้ออะไรมาค่ะทุกคน มาดูมาดู อยู่เมืองนอกก็ได้กินเด้อจ้าบ่แม่นบ่ได้กินเด้อค่ะ ลูกชายเลี้ยงนะคะ นี่คือลูกชายเลี้ยงโอ้โห กลิ่นออกมาอย่างหนักเลย <laughs> กลิ่นสุดยอด ในบ้านนี่เหม็นอบอวนไปหมดเลย นี่เลยค่ะแกะออกมา นี่เลยโอ้โหกลิ่น กลิ่น กลิ่นไม่ต้องบอกเลย นี่เลยค่ะทุกๆคน ทุเรียน <laughs> ค่ะ ทุเรียนด้วยค่ะ ทุเรียนเอานี่ออก นี่เลย นี่เลย นี่เลยค่ะ ทุเรียน ทั้งหมด ทุเรียนทั้งหมด ห้ากล่อง โอ้ สี่กล่อง <laughs> ทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะ แหกกฎ กินของหวานนะคะ พี่กุ้งไม่ได้กินของหวานมา หลายอาทิตย์แล้วนะ สี่ห้าอาทิตย์แล้ว วันนี้ลูกชายเลี้ยงค่ะ ทุเรียน ดูกันค่ะ อร่อย ยำยำโอเค พี่กุ้งจะแกะเลย แล้วก็ลองเลย อยากกินเป็นอย่างมาก มีผงติดมาด้วยเหรอเนี่ย กุ้งไม่ได้กิน เอ่อของหวานนะคะ พี่กุ้งลดความอ้วน ไม่ได้กินของหวานมา เอ่อห้าหกอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้ขอ ขอหน่อย นี่เลยค่ะ คู่ใหญ่ๆคู่ใหญ่ๆ คู่ใหญ่ๆเอาคู่ใหญ่ๆ อืม วันนี้ไม่กินข้าว จะกินทุเรียนก็พอ ใหญ่มาก อร่อยมาก อืม บ๊ายบายค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ เจอกัน คราวหน้านะคะ